ยากหาเงินนี่ เนาะแม่น้องมวยคือแม่น้องมวยเว้าหั่นล่ะหาได้ก็ซื้อกินซื้ออยู่
โดย หาได้ก็
ท้อง
ชื่อหนึ่งกับวิทย์อัน
ซื้อ
ปากก็ยังสิบ่พอกินแล้ว
หนึ่งบ่
หาได้ก็ซื้อแลงซื้อง่าย
แม่น
อืม
ดำแสนดำใด ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่
เบิดไป
แม่น
น้ำมูกน้ำมันรถแด่ก็ให้ลูกไปโรงเรียนแด่คือแม่นางหมวยนี่ก็
แต่ละมื้อเนาะ
โดยไปรับจ้างก็หม้องละแสนหม้องแสนห้าก็มี มาแบ่งใช้แหน่ค่าเทอมลูกแหน่
อืม หลายอย่าง
เฮาส่งให้ลูกก็ใช้ส่ำส่งให้ลูกส่ำ
มี
อ่ะอ่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวเพิ่นนี่กะพี่แหละมาอยู่บนอ่าดินใหม่ของน้องมวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวบัวกะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าความหันกะสาวบัวกะเมื่อ
มี
เพื่อนของน้องเพิ่นกะบ่เห็นทั้งน้องหรือว่าบ่เห็นทั้งอ่าแม่ของน้องมวย อ่า อ่ะเดี๋ยวจังไดก็เข้าไปทักทายหรือว่าโอ้ลมกับ แม่น้องมวยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพุ่น ดินใหม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยสาวบัวก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเนาะ โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าสาวบัวเคยมาจากเทือพ่อแม่พี่น้องเลยถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ อืมตั้งเสาเรียบร้อย ป้าพุ่นแห่ทราย มีน้ำกบ เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่า ครั้งแรกเนาะที่สาวบัวมา อ่า อ่ะสบายดีเด้อ โดย นี่สาวนวลเพิ่น
โดยสบายดีสบายดีน้องสะบัว
โดยโดย โดยมานำกัน
มานำกัน <laughs> มาหาแม่น้องมวยอยู่เพื่อนพุ่นแหละ
อ่ะขออนุญาตได้ไหม
โดย
บ่เจอเนาะ
แม่น
ไปโรงเรียนเพิ่น
แม่น
อืม
ก็
บ่
แม่ก็มาพี่แต่เช้า
ป้า เฮ้ยจักเช้านี่
สิบห้าเช้า
สิบห้าเช้า
กวางพอ
โดย
อืม
สมควรเนาะสะบัวเนาะ ที่แล้วนี่โอ้สัมสิอยู่ได้นี่
ก็
แม่น
ขอบอกขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่อีพ่ออีแม่เพิ่นไปแล้วส่ำนี้ก็ถือว่าดีหลายสะนวนเด้อ
แม่น
โอ
แม่น
สำหรับ้เราก็ถือว่าใหญ่โตมโหฬารหลายโดยขอบคุณทั้งพ่อแม่เพิ่นผู้ซื้อดินหรือว่าเฮ็ดเรือนให้หั้นแหละ
แม่น
อ
ขอบอกขอืบคุณเพิ่นหลาย
ม
เป็นโดดเห็นได้แหละเนาะ
อันนี้ก็
ๆโดย
คืออันความกว้างจักเม็ดหาจักเม็ดนี่ ดินนี่
อ่า สิบห้าคูณสิบ สิบห้าคูณสิบห้าโดย
โอ้
ปลูกผังก็ได้ได้แม่น้องมวยเอ้ยนี่
จัก จักหมื่น จักแสน
ก็ สี่หมื่นบ่นี่แหละโดยได้ยินแบบ
แม่นแม่นสี่หมื่น
อืม
นี้แหละ
แม่น้องมวย ตอนละสี่หมื่น
ถือ
โดย
ถือว่า กว้างนี่เนาะสาวนวลเนาะ
โดย
แม่นกว้างก็พออยู่คือว่าแหละ
ไก่ ไก่อ่า อ่าบ่าวพัดเพิ่น
ได้อยู่กลาง แม่ <laughs> น้องหมวยอยู่กลาง
อยู่กลาง
ดีแล้วอยู่กลางอบอุ่น
บ่ต้องย้าน
สองแม่ลูกอยู่กลาง
บ่ต้องย้านบ่
ลมพัดก็สิพัดหลังนั่นแล้วก็สิพัดหลังนี้มาก่อนตัวเองบ่
อ่า อืม
โดยบ่
บ่ฮอดบาดนี้
อันนั้นฉันบ่ได้บ่แม่น
นะเห็นได
แม่น้องหมวยแม่น้องหมวยก็คิดว่าอะ คืออั่นเราเว้าดังนี่เราคือได้อยู่กลางเด้หมู่สิรำคาญบ่
เออ
<laughs>
ชาวเมนูไอ้สิว่าเว้าดัง
อ
โดย
ธรรมดานะ
ืม น้ำก็มีเรียบร้อยเนาะซำสิปลูกผักบัดนี้
โดย ของเราม่อนได้
มอนบ่
ของมาผัดผืดได้เราไป
อืม
อ
โยมกินนี่เราจืนจนเหงา
ม ผักอันนี้ออกน้ำออกหลาย
อืม
แม่นหลายส่ำกันแต่ว่าหมายถึงว่าความม่อนความผืด
บัด โอ
อื้ ม
เป็นจั่งใดน่ะ
มันผืดก็มาผัดนะ
เออๆ
โยมขึ้นน่ะมันมันผืด
แต่ว่าของแม่น้องมวยเด้
บ่ผืด
ความเลิกความตื้นส่ำกัน
อืม
โดยส่ำกัน
อ
มันืเป็นน้ำพลอยมันแม่น้องมวย
ม
เป็นน้ำสางเพิ่นเฮ็ดพลอยนาเด้ พลอยพลอยนาพลอยตัน
แม่นบ่
ของของเพิ่นบ่ได้หลอกได้เห็นบ่ของแม่น้องหมวยถ้าบ่หลอก
ทอ
อืม
ขึ้นสูงเลยเดะ
อืม
น้ำได้เด้
แบบมันลอยขึ้นเลย
มันลั่นเนาะ
โดย
อืมยังดีเท่าแบบอันเจอสายน้ำแน่ๆเนาะ
อืม
โดยก็ถือว่าง่ายโดย
อืม
อาๆๆ
เดี๋ยวนี่แม่น้องมวยก็มีเวลาว่าง เอาเสียมมาเคลียร์ใส่ขุมใส่ดุมเนี่ยโอ้ยเพียง ปลูกผักปลูกหญ้า
มาคุมื้อบ่
แม่น
มาเลย
มาคุมื้อบ่บัด
เราบ่บางมื้อก็บ่ได้มา
แม่น
บางมื้อก็มา
เป็นจั่งใดอาการอันเจ็บท้องอันดีเซาแล้วบ่บ่ได้กินบ่น้ำร้อนน้ำหยังบัด
โดย กินอยู่ เรายังบ่ได้ปะ
อืม
หน้าแดงขึ้นแน่เนาะแม่น้องมวยบาดนี้
ยังบ่ได้ปะ แม่น
เรากินได้
ว่ามาเยี่ยมเบิ่งก่อนว่าแวะบัดแวะ
อืม ถ้าเจ้าถือแบบนั้นน่ะเจ้ากินตลอดเลย
เฮือนบัด บ่เจอ
โดยเรากินตลอด
เบิ่งหน้าเจ้านี่แบบเลือดมันแล่นเด้
อืมมีสีสันบ่
เพราะว่าส่วนหลายเราเรากินยาแล้วบ่ได้เรามีแต่กินน้ำร้อนส่วนหลาย
แม่นมีสีมีวัน อืม
อาๆๆ
เรา
เตียงก็ได้เดะ
โดยได้แล้ว
ได้นั่ง
ได้มานี่บ่มานี่
โดย
อ
ก็
<laughs>
ืมพอได้นั่งเนาะ
ขอบัวขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดีพู้นแหละเพิ่นซื้อมาให้แม่นางหมว้ยก็ขอบัวขอบคุณเพิ่นหลายๆโดย
โอ
โดย
พอได้นั่งได้พักได้เซา
แม่นๆ
เพราะว่าพอได้ให้สร้างเพิ่นนั่งอาศัย
อืม แม่
อ
หยังเย็นืนี่แหละโดย
ม
พอได้นั่งกินข้าวกินน้ำพักผ่อน
อันนี้แบบความกว้างส่ำกันบ่อันแบบเรือนนี่ ห้องเรือน
ก็ บ่รู้ตัวนี้แม่นางหมวย
แม่น้องมวยสิกว้างกว่าของน้องเมย์
โอ้อันกว้างๆนั่นบ่
เท่าที่สาวนวลฮู้แม่น
อืม
ก็สิเดินกันเม็ดเดียวนี่แหละแม่น้องมวย
ดื่มน้ำน้อยเนาะ
แม่นแม่น้องมวยสิกว้างเม็ดหนึ่งของน้องมีน้องไม้นี่สิ
โดย
รุดเม็ดหนึ่ง
โอ้
แม่น
เพิ่นตัวน้อยเด้
<laughs>
แม่นางหมวยตัวอ้วนบ่
ตัวใหญ่
ใหญ่
<laughs> เพิ่นก็ได้เพิ่มให้บ่
โอ๊ย
เพิ่มเพิ่ม
บ่แม่นจนล้นกล้องแล้วบ่จัก
เออ บ่
อ
สนวันใด
บ่ล้นดอกอืยู่ไกลอยู่
ม
อ่าคือว่าอันแอวนี่ยังบ่ซ้ำบ้านน้องมีเด้แอวนี่เนาะ
โดย
อือๆ
โดย
แอวเฮือนนี่สิต่ำบ่แม่น้องมวย
อาจสิแม่นบ่
เนาะ
โดย
เท่าที่เฮาเบิ่งฮูมันหวาคือว่าเพิ่นสิเจาะฮูใหม่ให้บ่หรือว่าแนวใด
แม่น ก็ยังทันรู้เทื่ออาจสิต่ำกว่าบ่หรือใดนี่แหละโดย
อืม อืม
โอ้
ก็ก็ดีอยู่ต่ำก็แบบเฮาขึ้นง่ายไปง่ายเนาะ
โดย
อืมก็งามแบบนึง
อืม
ทางนั้นก็เฮ็ดแล้วเนาะเริ่มเฮ็ดแล้ว
โดย
ป้าเตะสิมาม่วนกันเทื่อนี้แหล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
ถือว่าม่วนอีก
ถ้า
แม
เทื่อ
อันนี้
่น
หนึ่ง
ถ้าเวลาขึ้นนี่ขึ้นพร้อมกันบ่นี่เนาะ
มันก็อิงตามโดย
อิงตามไผแล้วไว้แล้วซ่าอันนี้บ่ฮู้ดอก
อิงตามแต่บุญ
อืม
สาวบัว
วาสนาผู้ใดไวหรือช้า
แม่ น
โอ้โอ้
อีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะแม่น้องมวยเนาะอืมไว้ซ่าก็อย่าหรอกคะแนนเพิ่นช่วยเข้ามาเนาะ <laughs> เลย
โดย โดย ถือว่าส่ำนี้ก็ สำหรับเรามันก็ใหญ่โตแล้ว
อืมแม่น
แม่นแม่นเพื่อเราสิหาได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นง่าย
เพราะว่า เพื่อเราสิหาได้น้ำผักน้ำแรงนี่ เราซื้อข้าวโลข้าวปองกินก็เกือบสิบ่พอ
ยากเนาะแม่น้องมวยเนาะ
ๆอืมอือ
นี่เกือบสิบ่รอดแล้ว
โดย ก็สิบ่รอด อาชีพประจำวันแต่ละมื้อเราก็ซอกหาอยู่หากินก็ยัง
ๆ
ยังคิด
สิบห้าต้น
ยากแล้ว
เมื่อยแหละ
นี่มันก็ตกอยู่หมื่นปลายหมื่นปลายแล้วเด้สาวบัว
<laughs>
โดย
อ่าเดี๋ยวนี้ก็หมื่นหมื่นเอ็ดหมื่นสองบ่อันต้นเช้าพันหนึ่งพันสองบ่ตามสภาพมันเนาะ
อืม
โดย
ก็หนักอยู่คือว่าแหละ
ได้ส่ำใดก็เอาแหล้วเนาะ
ที่ว่าเพิ่นช่วยเข้ามาถือว่าบุญวาสนาเฮามีต่อเพิ่นเออกับเพิ่นน่ะเพิ่นจะช่วยเข้ามาได้
อ่า แม่น สร้าง มานำกันกับเพิ่น
โดย
แม่น
แต่ว่าอยู่คนละบ่อนคนละที่ซื่อ
โดย
อ่ะแม่น้องหมวยกินข้าวกินน้ำนะบ่
เรากินตั้งแต่เช้ามาแล้วก็มากินขนมอยู่นี่
อืมยังบ่ได้กินข้าวเลย
อืม หาก
ยัง
บ่ได้เอาข้าวบ่ได้ห่อข้าวมา
ห่อมา
อืมมาดีได้ซะน่ะ
เพิ่นมาส่ง หาแม่ แม่ของแม่เอ็ดดี้มาส่งมื้อเช้า
อืม
อ
อันชวนรถได้จ้ะน้อง
ืม
รถเพิ่นเอาไปแล่นเอกสาร
โอ้โอ้โอ้
ใบยกย้าย เฮ็ดใบสำมะโนครัวตัวเลขอยู่ไชภูทอง
อืม โอ
อืม
้
เราก็เลยแบบบ่ได้มีเวียกก็เลยแบบอยู่ใกล้แหน่ก็ให้เพิ่น
อ่า
อืม
มาส่ง
ถ้าสมมุติว่าแม่น้องหมวยเมื่อสิเมื่อนำรถนั่นไผ
เพราะว่า แม่น้าหมวยขอติดรถสาวบุญเมือนำบ่รู้
เออ <laughs> แม่นรถใหญ่เพิ่นเนาะ
<laughs> เลย คันเราให้หมู่มาส่งเราก็เสียน้ำมันอีกสองเทื่อ
อืมอืมอืม
รวมหมดก็สี่สิบ
อืม
ให้หมู่กินน้ำก็เป็นห้าสิบพัน
โอ
โอ้โอ้
ก็เลย
้โดยโดย
ขอเมือนำเพิ่นเลย ให้เพิ่นผ่าน
อาๆเพิ่นก็สิออกทางนั้นคือกันบ่
โดย
อืมใครแน่ถ้าว่าเฮาย่างลงเบิ่งทางใหญ่หั้นก็ย่างเข้าไปก็บ่ไกลเนาะ
โดย
<laughs>
แม่นแม่นก็สิบ่ไกลปานใด
มื้อนี้
แม่น
ขอรบกวนติดรถนำเพิ่นเมือมื้อนี้
อื
เอ้อก็ได้อยู่แล้ว
ม
<laughs> โดย
สาวบุญเพิ่นน่ะรถเพิ่นใหญ่สบายเนาะ
แม่น
สาวบัว
โดย
เพิ่นก็มาก็บ่ได้หลายเดะเพิ่นมาสองคนเดะ
แม่น
โดย
ถ้าบ่มีก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำสาวนวลก็ได้
<laughs> ได้ บ่ได้ย้านขี่มอเตอร์ไซค์แฮ่งมัก
<laughs> เออ ก็ได้สู้แดดนำกันนะ
คัน <laughs> แม่น้องหมวยก็สีทนได้แล้ว
โดยโดย
อืม
เช่นกันแหละเพิ่นก็
อันนั้นก็
โดย
เรือนของว่าวพัดเพิ่นก็เพิ่นสิตั้งเสามื้อใดซั้นยอเสาตั้งเสา
ก็มื้ออื่นบ่
อืม
อื ม
โดย
นะใกล้ละใกล้เริ่มละ
ดีใจนำเนาะ
แม่นดีใจนำหลายผู้หลาย
โดย ก็อี
อันนี้สิเฮ็ดแบบแบบแบบได้แบบแบบเรือนครัวเลยบ่ห้องทางเรือนครัวเลยบ่
คนที่มีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามา
ก็
หรือว่าเรือนครัวเราสิออกมาเอาพี่บ่
อันเรือนครัวเราก็มานึ่งข้างหลังก็ได้ นึ่งข้าวห้องน้ำ
อื
แม่น
โดย
ม
เป็นเฮือนใหญ่เบิดหั้นละ
เพราะว่ามันย้านมันควันอิหยังข้างในมัน
โอ้โอ้โอ้
มานึ่งหลังบ้านก็ได้เนาะสะนวน
อืม
แม่นแม่น ว่าติดกระบอกกระเบื้องสีงามแน่บ่กล้าจู้เด้สาวบัวเนาะ
<laughs> โดย ก็แพงมันย้านมันดำ
โอ้เนาะ
แม่น
แม่น้องหมวยอันได้ไปเบิ่งอันว่าเฮือนแม่ตู้พันอยู่บ่
แม่ตู้พัน แม่ แม่ตู้พันอันที่ว่าทางน้องสระน่ะบ่
แม่น
ได้ไปขึ้นเรือนเพิ่นแล้ว
อืม
เป็นจั่งใดเห็น
งาม งาม
งาม
พอดีแบบออกหมอกอยู่พอดีงามหั้นนะ
อืมกระเบื้องกระเบียงเรียบร้อยเนาะ
พอดีเป็นตาอยู่โดย กระเบื้องก็เป็นสีแบบใสๆตาแน่แบบ
แม่น
งามหั้นนะ สะนวนแบบได้งามหั้นแหละ
เราก็โอ้ยดีใจได้ข้อยเห็นมื้อนั้นเราดีใจ
แม่น แบบ มันงามหั้นนะ
แม่นแม่น
มันน้อยก็มันงาม
เราก็ว่าบ่คิดบ่ฝันเราว่าอายุเจ็ดแปดสิบจะสิได้เฮือนอยู่แล้วว่า
โดย แม่น
ก็เป็นความลาวซะบัวเอ้ย
มีแต่นอนตู้นอนอิหยัง
แม่นแม่น
ผู้ใดก็บ่เคยแบบสิได้นอนเรือนดินอยู่หั้นก็มีแต่ดินเพิ่น
แม่นแม่นแม่น อืมแม่น
อา
ย้ายไปเรื่อยเลย เพิ่นไล่ไปก็ต้องได้ไป
เพราะว่าเราบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
อยู่จนมีความผูกพันแล้วเพิ่นก็ไล่ไป ได้ย้ายไป
อื
แม่นแม่น
ม
คือแม่น้องมวยนี่แหละเนาะได้บ่อนได้ที่ได้โยกย้ายมา
โดย
จนมาฮอดจุดนี้
ที่มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เนาะ
แม่นแม่นก็
โดย
ทางบ้าน
ถือว่าเป็นดินของเรานี่คือแบบ
ก็สิบ่ได้ไปไสแล้วบัดนี้
สิน้อยก็ บ่ได้โยกย้ายไปไส สิใหญ่ก็แบบถาวรเลย
ยุกย้ายก็บ่ไหวแล้วบัดนี้ยุก
<laughs> โดย
<laughs>
ข้างหลังบ่ได้แล้วบัดนี้
ได้ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต้นตอกมีร่มมีเงา
พอได้ ได้อยู่ได้กินไป
แม่นแม่นเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่น้องมวยเอ้ย
โดย
สู้ทนไปหั้นล่ะจั่งใดคนเราต้องมีลมหายใจสู้กันไปเรื่อยๆ
เราก็อีกอย่างเราก็เลือกเกิดบ่ได้แน่เนาะ
โดย
แม่น
ในใจผู้ใดก็อยากอ่าเกิด้เบิ่ง
โอ
อยากสมบูรณ์คือหมู่
อัน
แต่มันก็บ่
แม่นมี นาแน่เนาะมีรถแน่มีเรือน
โดย เราก็บ่
แบบอะสมบูรณ์มันก็จั่งใด
อยากมาเป็นแบบนี้
ก็ไปเลือกได้ก็ไปพู้นแหล้วเกิดบ่อนกองเงินกองคำแหล้วสะบัว
<laughs> โดย
ก็นั่นแหละ จะเลือกบ่ได้แบบแหละ
เลือกบ่ได้หั้นล่ะแม่น
จั่งได้ยกย้ายแบบนี้น่ะเนาะ บ่ติไผ
ได้ก็ส่ำนี้ก็คือว่าดีแล้วเป็นดักเป็นเดนแล้วเนาะ
โดย
ค่อยเป็นค่อยไป
ก็ยังดีทอน เพิ่นก็ขายบ่แพงเนาะก็ถือว่าพอซื้ออยู่เนาะสำนวนเนาะดินก็ถือว่ากว้างเดะนี่
โดย
บ่พอซื้อปานใดแล้วข้อยบ่มีเงิน
อา เอ้า
<laughs>
เว้าอ่า ความกว้างนี่เด้ก็พอนั่นอยู่
บ่โอ้พอซื้ออยู่
ถ้า แม่นปกตินี่เป็นแสนหรือว่าแสนปลายพู้นแหละนี่เนาะ
โอ้บ่ราคาบ่อืม
แม่นราคาซื้อดินนี่
แม่นแม่น โอ้ระดับอ่าบ้านเฮานี่ระดับอยู่สามแสนพู้นเด้นี่
แม่น
หรือว่าสองแสนเนาะ
อืม
แม่น
พุ่นแหละแม่น้องหมวย
เห็นบ่อันข้างอันเรือนเอื้อยข้อยนะอ่าสี่แสนเพิ่นอยากขาย
โดย ป๊า
ป้า
ดีๆแม่น้องหมวย
แพงอีหลีเนาะ
แต่ก่อนดีเพิ่นนั่นเพิ่นชื่อนี่เท่าไหร่ห้าหมื่นบอกคือสี่หมื่น
แพง ถ้าถนนยางในคันล้านบาท
อืมใกล้เฮือนนั่นนายบ้านเด้
จ้า
แม่น
ข้างอันกกกกกระทันน่ะ
อือฮึ
ป้ามาเจ้ายอมอูบหลด
มัน
บ่ไหว
เจ้า
แพง
เนาะ
แม่นเจ้าเจ้าให้คนบ่มีเงิน
โดย
ยอมเด้อ
ยอม
แม่น
อ่าถ้าผู้ใดมีเงินเป็นล้านก็ชื่อได้
ก็ใครแน่เนาะ
ผู้ใดบ่มีเงินคือเฮานี่ก็ แสนเดียวก็ยังบ่มี
โอ้
โดย
ยากหาเงินนี่ เนาะแม่น้องมวยคือแม่น้องมวยเว้าหั่นล่ะหาได้ก็ซื้อกินซื้ออยู่
โดย หาได้ก็
ท้อง
ชื่อหนึ่งกับวิทย์อัน
ซื้อ
ปากก็ยังสิบ่พอกินแล้ว
หนึ่งบ่
หาได้ก็ซื้อแลงซื้อง่าย
อืม
แม่น
ดำแสนดำใด ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่
เบิดไป
แม่น
น้ำมูกน้ำมันรถแด่ก็ให้ลูกไปโรงเรียนแด่คือแม่นางหมวยนี่ก็
แต่ละมื้อเนาะ
โดยไปรับจ้างก็หม้องละแสนหม้องแสนห้าก็มี มาแบ่งใช้แหน่ค่าเทอมลูกแหน่
อืม หลายอย่าง
เฮาส่งให้ลูกก็ใช้ส่ำส่งให้ลูกส่ำ
มี
อ่ะอ่า
มี บางเทื่อก็ใช้เกินก็มี
อื
ซื้อแพบแหน่ยาสีฟันแหน่ในเงินแสนหนึ่ง
ม
แม่น
<laughs> จักอิหยังหลายอย่างลูกก็
อืมเนาะให้หยุ่มเบิ่งดูน้ำนี่ อืมใช่อยู่บ่
โดยใช้อยู่ได้
ใส่คักได้สะบัว
<laughs>
ได้แล้ว
พุ่นพุ่น
เด้
อืม ตาเนาะ
<laughs>
จางบ่นี่แม่น้องมวย
โดยก็พอกินอยู่ได้
เอ
เมื่อก่อนแม่นางมวยมาแม่นางมวยซีมเบิ่ง
อ
ก็พอกินมันก็เป็นคือน้ำสางเฮาธรรมดานี่แหละ
อ่ะ
สามธรรมชาติ
เพราะว่ามัน มันเป็นดินดงเด้มันบ่ได้เป็นแบบดินธรรมชาตินั่นนะมันเป็นดินดง
ต้องหาหยังมาห้องแม่น้องมวย
โดย
ยามผลนี่สิอัน
เราจังได้แฮงถึงเนาะ
เด้
โลมบ่ได้เนาะ
มันก็ มันก็สวยงามอยู่โดยนี่ อืม
อืม
งามอยู่
ซีเมนต์สาวนวล
งาม
<laughs>
ซีเบิ่งดู
ชิมก็แซ่บแล้วสะบัว
<laughs>
ขี้ซีบ่
น้ำ น้ำคือกัน
เออ
ชิมบ่สะบัว
ว่าเหยาะว่าเหยาะสาวนวลเพิ่น
โดย
ว่าหยอกแม่น้องมวย
อย่าได้อย่าไปเฮ็ดคือแม่นางมวยได้แม่นางมวยนี่กินเลยได้
เออ อันนี้เห็นบ่
หิวเนี่ย สอได้แม่นางมวย
เออถือว่าบ่ผืดเนาะ แต่ของหมอ
โดย
โอ้แต่กี้เนาะเพิ่นยังพากินน้ำโบตีนเงาะตีนงัวสะบัว
พัดนี่สิพืดเนาะ
โดย
เออ
ข่อยยังเคยได้กินเด้ข่อยก็เว้าเรื่องน้ำนี่
โดย
<laughs>
เนาะแม่น้องมวยมันจำเป็นเด้ล่ะ
กิน
แม่น
แม่น
เคยเคยกินน้ำบ่แถวหนทางไปหาพื้นก็เคยกิน
อืม
ที่เพิ่นขุ่นกินๆเนาะเอามานอน
กินเบิดเลยโดย
โอ้ยจำบ่พี่ผ่านจุดนี้มาหลายแล้ว
<laughs>
<laughs>
แต่นี่คือว่าน้ำใสงามสะอาดนี่
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าข้างในสิเป็นแนวใดก็บ่ฮู้
แม่น
โดย
อ้าโหลมพัดอันนั่นน่ะหลังคาเลย
โดย
อีกกระเดิงกระเดิงอยู่พี่น้องเอ้ยติดข้าวน้อย
ถ้าว่าก่อเบิดเนาะถ้าว่าอันตั้ง อ่าต่อออกมาอีกเฮ็ดเรือนครัวแบบเราเฮ็ดธรรมดานี่ก็ถือว่ายังยังอีกห้องหนึ่งเด้นี่เนาะ
โดย
แม่นได้ของหนึ่ง
แม่น
อืม
ก็ เพิ่นทั้งสร้างเพิ่นก็คือสีแบบ อ่านผู้ดีผู้ดีเด้อนะเพิ่นก็ได้
โดยเพิ่นก็หารผู้ดีงามเลย สร้างเพิ่นก็เป๊ะเลยได้
แม
อื่ม
น
ถือว่า
คิดไว้แล้วเด้สะบัว
โดยสร้างเพิ่นก็เก่ง
แม่น
แม่น
แม่นก็
บ่ได้พักบ่ได้เซา
จงจงไว้ ถือว่ายังหลายอยู่เนาะ
โดย
ทางนั้นเราก็ปะไว้ทางในเบิดบ่
ก็ว่านะว่าทางนี้สิเรือนครัวได้ห้องน้ำ
<laughs> อืม
ก็ไว้เสมอเดียวกันเด้อกับบ้านน้องมีเพิ่นเนาะ
โดย ก็ถือว่าได้ จุดแบบงาม
โดย
แต่เราอยู่หลายผู้หลายคนนี่ม่วนได้นี่บัดแล้วต่อไปนี่เนาะ
โดย
นี่
ม่วนอยู่เดะ
แม่นถ้าว่ามาอยู่นี่ต่อไปนี่ก็เจ้าจ้างคอดมันนี่ก็สิได้ไปคอดใกล้ๆนี่แหละนี่
แม่น
ก็เจ้าจ้างอยู่บ่
ไป เพิ่นบ่ค่อยจ้างโดย เพิ่นมีแต่เฮ็ดเอง
อืม
จ้างแต่ตอนปลูกเพิ่นเว้า
อันนี้เห็นบ่
โดย
ก็ลำมันเพิ่นนี่ก็บ่ได้ใหญ่เนาะลำน้อยๆเนาะ
ก็ธรรมดา มื้อนั้นก็เห็นอยู่ก็หัวน้อย
อืมอันนี้เห็นบ่
บ่ได้ใหญ่ปานใดโดย
อืมๆแบบเป็นเป็นดินเพิ่นเองเลยบ่
บ่ได้ใหญ่ปานใด แม่น
โอ้ คิดว่าแบบเพิ่นมาเช่าที่อิหยัง
เป็นดินเพิ่นเบิดเลย
แม่นสองหม้องเลยบ่ข้างนี้ก็แม่นข้างนั้นก็แม่น
แม่นแต่ทางนั้นบ่จ้ะ
อืม
อ่ะจังใดก็ดีมกดีใจนำเด้อแม่น้องมวยเนาะ
โดย โดย
โดยเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปคือว่าแหละ
โดย
ก็คือว่ามีเวลาก็มาเก็บมาหยังเมียนแถวนี้ก็โอ้ยสะอาดสะอ้างเด้เนาะสะบัวเนาะ
แม่น เก็บ
โดย
เย็นสบายแม่น
นี่เนาะ ไว้จุก็ได้เด้อนี่
แม่นแม่น
โดย
เศษ
ดินตัวใดมันบ่เพียงพอเราก็เอาขี้ดิน ถูไถไปให้มันเสมอเนาะ
โดย
อืม
เอาเสียมเคลียร์ไป
แม่น
โดยอ่ะจังใดก็เนาะ
พุ่นทางนั้นก็ สิได้กลับก่อนเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
ดีอกดีใจนำ
โดย
อ่ะสบายดีโดยโดย
โดยสบายดี
โดย
อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจนำอาแม่น้องหมวยเพิ่น ก็ถือว่าได้อ่า ที่อยู่คักได้นี่พ่อแม่พี่น้องเลย ดินก็ถือว่ากว้างเนาะสี่หมื่นห้าหมื่นบ่ คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเลย สะบัวก็บ่เคยมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ สะบัวมา แวะอยู่อันเฮือนหลังเก่า ก็บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าแม่น้องหมวยเพิ่นมา ดินใหม่เนาะ อ่านี่พ่อแม่พี่น้องเลย อกดีใจนำ เป็นกำลังใจให้อ่ะจังใดก็สะบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี